คุณเห็นสิ่งที่อยู่ในมือไหมครับนี่ก็คือคุณจะเป็นเสกบอสตาคุลีกันนะฮะ เออกูกูเสียวมากเลย กูเสียวพวกเฮียนี่แหละ เออเดี๋ยวเราจะไปตรง ไปไหนก่อนได้บ้างวะนะ เออวอนว่าเราอย่าโดนเขาฆ่านะ โอเคนะครับเราจะไปตรงก้อบิ๊กมัม ไม่ตามกูมาใช่ไหม โอเคกูดูเสี่ยวมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย คุณก็จะไม่มีใครมานะ ทางไปก้อบิ๊กมัมก็น่าจะไปทางนั้นนะครับ ไอ้เหี้ยสามสามสิบเอ็มจีนี่มันดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ ไม่น่าจะไม่ตามกูมาใช่ไหม ใช่ไหมวะ คนอื่นต้องหยิบมาโคมา โอเคนะครับเราก็ต้องมาฆ่ามอนให้ได้ห้า ร้อยตัว ฆ่ามอนรอบก่อนนี้นะ ถึงจะได้ ผมว่าจะไม่มีแฮกเกอร์เปรตมาคุยมันเป็นช็อกโกแลตไปเลยดีกว่าวะ อืมตอนนี้กูต้องการโปรมาตีมอนมาก แต่ที่เหลือกูเสกเอง โอเคก็ดื้อนะครับเราก็ต้องเอาไอ้ถ้วยแอดมินนี้ไปจุ่มช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ yes ได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ไปคิวมอนห้ามตายเด็ดขาดนะไอเซิร์ฟก็ไม่ทันแล้วไอเวนตอนนี้เหลือมอนกี่ตัวแล้วฮัลโหล อุ้ยอีกนานเลยอ่ะไอ้สัสโอ้โห ไอ้ยี่งอมแน่กู เออ ชิบหายแล้วมีแฮกเกอร์ไอเวน กูจะเสกได้ไหมเนี่ย ระหว่างแฮกกับ auto click ใครจะชนะ แฮกเวียด auto click นะไอ้โปมันหาย เอ้าโปมันอยู่นี่หว่าทำไมมันตีมอนช้าจังวะไอ้โปเฮียน่ะ โปเวอร์ชันขี้เกียจเลยน้อง ไอ้โปขี้เกียจไอ้ซาดโปขี้เกียจมึงมึงไปทำงานไปเฮีย โอเครอไปครับยาวๆ ไอ้โปมึงตีมอนช้าเกินเฮ้ยชาตินี้กูจะได้ตีไหมเนี่ย แล้วโปมึงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ยี่โปเอ๋อปะเนี่ย ยี่โปเอ๋อแล้วไอ้สัส ไอ้โปไปทำงาน ไอ้เด็กเหี้ย ไปทำงานไอ้สัสไอ้โป ไหววะ ไม่มีโปรตัวที่สองเข้ามาแล้วใช่ไหม ไอ้เหี้ยคลิปนี้กูจะยาวเหรอเนี่ยโอ้ โปรแม่งออกแนวเออเออ เฮ้ยอีกแปดตัวเหี้ยแล้วก็ประเด็นคือมีโปรมาเหี้ย เร็ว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  ไอ้โปงมึงไปดิไอ้โป เร็ว เดี๋ยวเร็วหน่อยพวก เดี๋ยวเร็วพวกเร็ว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  เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยไอ้โป โอเค ได้แล้วเว้ย โปงมาซะเลือดเท่าไหร่โอ้โหเหี้ยเลือดล้านนึงไอ้เหี้ย ด้วยไหมนี่ และไอ้ประเด็นคือไอ้โปไม่ไม่ได้มาช่วยเลยเหรอวะ มีใครมาช่วยกูมั่งเนี่ยไอ้เหี้ยโปมาโปมาพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว เหี้ยเหี้ยเหี้ยตีแรงจังวะ ตียังแรงนี่อ่ะ เหี้ยตีแรงจังวะเหี้ยตียังแรงไอ้สัส บอกเลยว่าตอนนี้เครื่องกูโคตรร้อน แบตเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอ้สัสอ้าวกูเหี้ยกูตายเวเลย ไม่เป็นไร เพื่อเศษกระจกเราทำได้พวก โอ้ฆ่ามัน เรียบร้อยโปตาย เรียบร้อยมึงโดนกูดื้อดูดเลือดไปดีน้อง เหี้ยโปกลับมาแล้วเหี้ยพระเอกมาแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้ยกูได้คิวอีกแล้ว โปแม่งไม่สำหน้ากันเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโปมึงตีกันแรงจังวะ เราได้เศษกระจกใช่หรือไม่ ไปบอกกูทีว่ากูได้ได้เศษกระจกฮัลโหล ไอ้เหี้ยแล้วพาเหี้ยนี่แม่งมาไงเนี่ยฮัลโหล ไอสัตว์สวยฆ่ากูไอ้เหี้ยโอเคโอเค พวกเรายังคงอยู่ดีกันเว้ยแล้วพวกเราจะฆ่าบอสไปด้วยกัน เข้าใจไหมพวกเราจะฆ่าบอสไปด้วยกันอ้าวเฮียแม่งตายไปละ พวกเราจะฆ่าบอสไปด้วยกันเข้าใจไหมเฮ้ยเฮ้ยเลือดลักมือแล้วเว้ยบนเลือดลักมือแล้วเว้ยเจอกูได้บอสเฮีย เฮ้ยเกมอย่าค้าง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  เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยจังหวะนี้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย yes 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 กูได้ไปแล้วกูได้ไปแล้วกูได้ไปแล้วโอ้ อ้าว เฮ้ยกูตกกูตกกูตก โอเคกูได้เศษกระจกมาแล้วใช่หรือไม่ เฮ้ยกูได้เศษกระจกมาแล้ว yes โอ้กูหามาตั้งนานคลิปนี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ตีบอสตาคุรีไปแล้ว โอเครับชมคลิปหน้าครับคลิปนี้กูไปแล้วไอ้เหี้ยคลิปแม่งยาวจัด